ทุกคนนี้เราก็ใส่ถุงนี้นะทุกคน ใส่ถุงไว้ ทุกคนคะนี่ถุงนี้เราก็จะใส่ลงไป เพื่อไม่ให้อากาศเข้า เนี่ยทุกคน แล้วก็มัดไว้แบบนี้ไม่ให้อากาศเข้า นี่ แล้วก็แขวนไว้นะทุกคน ไม่ให้อากาศเข้า เด็ดขาดเลย นี่ เราไม่ทำอะไรอีกไม่ให้อากาศเข้าแล้วก็ นะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนไม่ให้อากาศเข้าเราก็จะเอาไปเก็บไว้นะทุกคนแขวนไว้ค่ะทุกคนค่ะ